จูบไปเลยครับผม เออแรงๆครับจูบจริงครับเน้นเรียวครับเน้นเรียวเอาเลยนะฮะโอ้โห อ่ะคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีครับผมได้เวลาความสนุกกับนิวหนวดแล้วนะฮะในสดๆบทไม่มีครับผมเออแต่บทมีนะครับวันนี้ถืออยู่กำลังรับบทเป็นผู้กำกับอยู่อยากกำกับมากให้เขาจูบจริงกันในฉากนี่ไงล่ะแต่ว่าเออไม่เห็นมีใครจูบเลยอะโป๊ะแตกว่าล่ะคุณผู้ชมแต่ความสนุกเราวันนี้ไม่โป๊ะแตกแน่นอนนะครับนิวหนวดจะมีอะไรมาฝากไปชมเลยครับ ครับ
วันนี้นิวหนวดจะพาไปซอกแซกกันที่กองถ่ายละครทะเลเดือดครับเบื้องหน้าเขาบูระห่ำฟาดฟันกันมันทะลุจอแต่เบื้องหลังนี่สิครับว่างปุ๊บรวมตัวกันกินลูกอมซะอย่างนั้นแหมแต่มันไม่ใช่ลูกอมธรรมดาธรรมดานะสิครับทุกคน
อันนี้มันเป็นลูกอมรสเผ็ดนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ระดับไหนมีทั้งหมดห้าระดับ ตามนี้
โอเค เพราะฉะนั้นเราไปกินพร้อมกัน
เรากินของกัน
เป็นลูกอมร่วมสาบานหนึ่งสองสาม ทำไมกินอร่อยอ่ะ
อืมกินแล้ว
ขี้โกงอ่ะ
เผ็ดไหมครับคุณหลุย โอ้โห
มากินพริกเกลือแม่จิ๋มยังไง
ก็เผ็ดอยู่นะลูกไม่
เผ็ดนะฮะ
เผ็ดค่ะ
เออ
แต่แม่ได้ ได้สีเขียวแม่ได้ระดับสองเองนะ
อ๋อ
ไม่เผ็ดมาก
ถ้าทีมได้สีอะไรอ่ะถ้าพิมพ์อ่ะ
ซอฟซอฟ
และสีส้ม
เอาสีส้มเอาสีเดียวพี่
ระดับน้อย
นี่นี่นี่เหมือนมีงูเลยฟอฟอฟออยู่ตรงเนี้ยนี่เราอะไงอะอิงฟ้า
เหมือนซี
ได้สีอะไรไปเราอะ
ได้สีส้มเหมือนกินซอสพริกอะ
มันไม่ได้ฟิน
และผู้โชคดีของเราก็คือหลุยเพราะหลุยได้รสที่เผ็ดสุด
นี่เหรอ หลุยพูดออกมาตอนนี้เป็นไงบ้าง
ช่วงนี้มาต่อกันที่ละครตุ๊กตากันบ้างครับกับอีกหนึ่งคู่ที่จะมาสร้างสีสันลดความดราม่าและความหลอนให้กับละครเรื่องนี้นั่นก็คือโอ๊ต ชาคริตและจาด้า อินโตเร่นั่นเองครับ
ต้อนรับจาด้า อินโตเร่แล้วก็โอ๊ต ชาคริตครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เล่นเป็นใครเรื่องนี้จาด้า
อ่าเล่นเป็นใบทองค่ะ เป็นน้องสาวของพี่บูม
ครับ
ก็ดูเป็นสาวหวาน แต่ก็คือเป็นวัยรุ่นค่ะ ในช่วงนั้นก็ยังมีความแก่น
ครับ
หวานเหรอกวนไม่ใช่เหรอในเรื่อง
ก็กวน กวนเฉพาะกับเขาค่ะ ถ้าเราเจอกับคนที่กวนเราก็ต้องกวนกลับ
เออเพราะโอ๊ต character นี้กวนมากและต้อนรับน้องใหม่นะฮะอย่างเป็นทางการนะครับปรบมือเร็วๆนี่คือเรื่องแรกของโอ๊ต
ครับสวัสดีครับครับ
ชาคริต
เรื่องแรกครับ
โอ๊ตเรื่องนี้คือรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นตัดสาครับเป็นเพื่อนนางเอกแล้วก็ตามจีบนางเอกคอยเป็นห่วงคอยตามดูแลดูแลลูกเขาด้วยใช่ดูแลทุกคนในบ้านเลย
ครับ อ่า เธอไปบ้านเขาเธอไม่กลัวผีหรอกตาม character น่ะ
ไม่กลัวนะตัวว่าเป็นเป็นคนแบบไม่เชื่อเรื่องผีในเรื่อง
เออ อ๋อไม่ใช่นะ
ความสุขุมความสุขุม
อ๋อความสุขซึ่งเขาเป็นคนสุขุมจริงไหมจะได้จริงตัวจริงเขาเนี่ย
เออ จริงๆแล้วหนูว่าเขา
มองตามองตาเขาทำไม
ไม่ ไม่ตอนแรกหนูคิดว่าอ๋อน้องโอ๊ตแบบดูเงียบๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขากวนมากแล้วเขาก็พยายามบอกว่าผมได้มาจากพี่บูม
ครับ เออ โอ้โหปรมาจารย์
เอ๊ะ ตอนแรกตอนแรกตอนที่ fitting เขาก็ดูแบบเรียบร้อยไปไปมาคือกวน
ไม่ ก็เป็นเสน่ห์ของเขาอย่างหนึ่ง
ใช่แต่อย่าเชื่อหน้าแบบหน้าเขาหวานแต่จริงๆแล้วเขากวนมาก
ทิ้งท้ายอยากให้ทั้งคู่ฝากละครแล้วก็บทบาทนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ฝากละครเรื่องตุ๊กตานะคะนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานมากค่ะ
มีทั้งแบบความน่ากลัว comedy แล้วก็ความน่ารักมีครบทุกรสเลยครับงั้นก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ ใครอยู่หน้าเซตนะครับช่วยบอกคุณผู้ชมด้วยนะฮะว่าสดๆบทไม่มีเนี่ยมาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Ch7HD นะครับสำหรับวันนี้นิวหนวดลาไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ